เพราะนั้น เราก็พยายามระดมคนของเราที่มีทั้งหมดเนี่ย ช่วง สองสาม เดือนจากตุลากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยระดมคนวัน สองสามร้อย คนเพื่อจะป้องกันป้องกันน้ำท่วมนะครับ แต่เสร็จแล้วเนี่ยคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้น้ำเช่นเราตลาดยิ่งเจริญก็ดีตลาดไทยก็ดีสี่มุมเมืองก็ดีน้ำท่วมหมดเลย นะแต่เราน้ำไม่ท่วม นะเพราะน้ำไม่ท่วมตอนนี้แม่ค้าก็เห็นความจริงว่าเราอ่ะเข้ามาตั้งใจพัฒนาจริงๆเพราะนั้น ในการที่ลงทุนกับการป้องกันน้ำท่วมหมดเงินไปเกือบสองล้านบาทเนี่ย สิ่งพวกนี้แม่ค้าในบ้านหม้อก็ดีแถวๆในตลาดนี้เอาเงินมาช่วยเรามาบริจาคให้เราเลยบอกช่วยน้ำท่วมอะไรเงี้ยทั้งๆที่เราลงทุนไปแค่นี้ ก็เหมือนกับเราไม่ได้ลงทุนเลยลงแต่แรงในการป้องกันเพราะถ้าเกิดน้ำท่วมมาแถวๆบ้านหม้อหรือแถวศาลาว่าการก็ดีน้ำท่วมหมดเลยนะเพราะตรงนี้เป็นจุดเดียวที่ยังไม่มีเขื่อนในสมัย ในพศสองห้าห้าสี่ นะครับ เพราะนั้นพวกผู้ค้าพวกนี้ก็เชื่อมั่นแล้วหลังจากน้ำท่วมเสร็จเนี่ยนะเขาก็โอเคเราจะทำอะไรบอกเขาล่วงหน้าเขาเริ่มเชื่อแล้วว่าเราตั้งใจพัฒนาเขาจริงๆนะครับเนี่ยมันเป็นส่วนที่เป็นวิกฤตแต่มันกลายเป็นโอกาสเราให้เขาเห็นความจริงใจความเชื่อมั่นในการพัฒนาว่าเราสามารถป้องกันได้สามารถทำได้ทั้งๆที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตั้งตัวแต่เราอ่ะป้องกันน้ำเพราะเราอยู่ใกล้แม่น้ำเรารู้ว่ายังไงแม่น้ำก็ต้องท่วมที่อื่นท่วมทางนี้ก็ต้องท่วมแต่ว่าเราเราเตรียมพร้อมมากกว่าเขาเพราะนั้นมันก็เลยเป็นโอกาสให้ผู้ผู้ค้าผู้นี้เชื่อมั่นในในการทำงานของเราว่าเราสามารถพาให้ตลาดเจริญได้และประสบความสำเร็จได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยคนบอกว่ามาปากคลองตลาดปากคลองตลาดทุกวันนี้ที่รถติดทุกวันเนี่ยมันมีจุดเดียวที่ติดก็คือตรง เอ็มพาย มีที่จอดรถอยู่ประมาณสามสิบคันนะครับ เอ่อรถมาก็ไปจอดรอเพื่อจะให้รถเข้านะฮะ จริงๆแล้วผม เคยบริหารสถานีหมอชิตสถานีผู้โดยสารขาเข้ากรุงเทพมาก่อนก่อนที่จะมาบริหารที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ว่าการแก้ไขรถติดไม่ยากเพียงแต่ว่ามันจะต้องมีคนไปบอกเขาวางคนหรือวอบอกต่อกันเท่านั้นเองถึงจะรู้ว่า เหมือนกับเราไปที่ที่หนึ่งเราไม่เคยรู้เลยรถมันจะขับไปไหนเราเห็นว่าเออมันมีที่จอดก็ต้องรอที่จอดเป็นของธรรมดา แต่ถ้าในอนาคตโครงการเราเสร็จเนี่ยเราสามารถจะเอาวางคนในตำแหน่งที่รถมันติดแล้วบอกเขาว่าข้างหน้ามีที่จอดนะข้างหน้ามีที่จอดนะคนก็จะเชื่อตรงนี้อ๋อมันยังมีที่จอดอีกไม่ใช่แค่นี้ที่เดียวแต่ทุกวันนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพไม่มีใครลงไปบอกเขาก็รปภที่นั้นมีคนเดียวก็คอยโบกเข้ารถออกก็โบกออกอย่างเงี้ยนะฮะแต่เรายังไม่เสร็จเราไม่สามารถจัดการตรงนั้นได้ ต่อถ้าเราเสร็จเมื่อไหร่เราสามารถจัดการทั้งระบบได้นะฮะ ในปากคลองตลาดมีทั้งหมดสามตลาดนะฮะเราเป็นสองตลาดแต่เป็นพื้นที่ใหญ่ๆด้วยเพราะฉะนั้นในย่านปากคลองตลาดเราจะมีพื้นที่เป็นสามในสี่ของตลาดปากคลองตลาดทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นในโอกาสนั้นนะเราอาจจะต้องเป็นเจ้าภาพในการจัดการจราจรเองนะครับ เพราะอันนี้เนี่ยทำยังไงก็ได้ไม่ให้รถติดเพราะนั้นมันจะต้องอมีวิธีการและมีการจัดการที่ดีสิ่งที่อยากจะนำเสนอในตอนนี้ก็คืออาคาร อาคารที่ที่อยู่ตรงข้ามตอนนี้เรานั่งอยู่ประมาณนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้อาคารที่ตรงข้ามนี่คือริมแม่น้ำอยู่ด้านนี้นะครับเพราะนั้นชื่อมันก็จะเป็นโบราณโบราณนะครับเดี๋ยวจะดูในวิดีโอทีว่าไอ้ชื่อนี้มันมาอย่างไงนะฮะสยามปราการก็คือ คือผมเล่าให้ทีมงานฟังว่าตรงนี้เนี่ยในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเคยเป็นป้อมปืนผีเสื้อมาก่อนเขาก็เลยตั้งว่าสยามปราการนะฮะแล้วก็ต่อด้วยวิมานอโยธยา แล้วตึกที่ผมซื้อใหม่ตรงนั้นน่ะที่ยี่สิบเจ็ดตารางวาตอนนี้ตึกนั้นตอนนั้นไม่ได้ซื้อแต่เราเพิ่งมาซื้อทีหลังนะฮะซื้อได้มาแล้วนะครับเรียกว่านาวาพาณิชย์ วิจิตรพระนครคือมันจะไล่ยุคไปเรื่อยๆนะฮะจากจากกรุงศรีอยุธยาล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยอดพิมานธานีแล้วก็บุรีสลานนะฮะบุรีสลานเนี่ยเป็นตึกที่สูงที่สุดในเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ที่ติดริมแม่น้ำที่ติดริมแม่น้ำนะอันนี้สูงสุดเพราะเราไม่สามารถขอใบอนุญาตสร้างใหม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมนะครับวิวนี้ก็คงไม่ได้เปิดดูมา ห้าหกสิบ ปีแล้วเพราะว่าเป็นบ้านของคนที่ดูแลตลาดเป็นพนักงานให้ให้ดูอ่ะเขาเขาปิดไว้หมดเลยปิดเธอตีทึบไว้เลยไม่ให้ดูแต่ว่าตอนนี้เราไปเปิดแล้วนะครับ ครับอันนี้เป็นธุรกิจต่อยอดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะเราก็เลยมองเห็นว่าต่างประเทศเนี่ยแค่พายเรือเที่ยวเที่ยวแค่นี้ใกล้ๆเรือกอนโดล่าเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเขายังสามารถทำเป็นธุรกิจการท่องเที่ยวได้เลยในอนาคตเราก็เห็นว่าเราน่าจะมีธุรกิจที่เราไปได้มากกว่านั้นอีกนะฮะตอนนี้เรืออย่างเงี้ยมีในท้องน้ำประมาณสักสองร้อยกว่าลำนะฮะให้นักท่องเที่ยวเที่ยวนะฮะไอ้ตุ๊กๆตัวนี้เราก็เห็นว่าไอ้คนรู้จักตุ๊กๆมากกว่าเรือ ผมก็จะเอาไอ้หลังคาตุ๊กๆเอามาครอบเรือตรงนี้นะฮะให้เป็นตุ๊กๆโบ๊ทไปนะฮะเพราะนั้นจะไป ท่าเตียนท่าพระจันทร์วัดอรุณไปได้หมดฮะเหมือนกับแท็กซี่บนบกสามารถเรียกแล้ววอกลับมารับไปได้เลยครับ นะครับ การก่อสร้างที่นี้ยากเพราะอะไรเพราะเขาค้าขายทั้งกลางวันกลางคืนเพราะนั้นการก่อสร้างของเราจะยากมากรถปูนเข้ายากการสัญจรการเอาวัสดุก่อสร้างเข้ามานี่ยากมากเพราะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการจัดการที่ค่อนข้างจะยากลำบากมาก นะครับ อันนี้เป็นเส้นทางที่เราจะต้องเอ่อ ที่จะต้องทำให้มันโฟลว์ให้ได้ในอนาคตนะฮะ เพราะนั้นเราจะมีที่จอดรถนะฮะประมาณสักสามร้อยแปดสิบคันอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเท่าที่มีในตอนนี้นะครับ เอ่อเป็นของ ฮุนไดนะครับจะสร้างให้เรานะฮะเหมือนกับโฆษณา A-Space หรืออะไรที่เขามีให้ดูแล้วนะก็คืออันเดียวกันนะครับ นะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราคิดแล้วเราก็นำเสนอไปนะครับกรุงเทพมหานครได้ได้รับเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในสามปีซ้อนและแล้วปีสองพันสิบสามก็ยังได้อีกแล้วเชียงใหม่ได้เป็นอันดับสิบของโลกนะฮะกรุงเทพก็ยังได้เป็นอันดับของโลกสี่ปีแล้วตอนเราทำ present เนี่ยสามปีแต่ตอนนี้เป็นสี่ปีแล้วนะครับ แต่กรุงเทพมหานครก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นเป็นให้คนเห็นว่าเออคุณเคยเคยได้รางวัลนี้มาซึ่งผิดกับสิงคโปร์ในปีหนึ่งเก้าหกสี่นะฮะสิงคโปร์ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวเขาก็สร้างเมอร์ไลออนขึ้นมาให้พ่นน้ำลงไปในทะเลปัจจุบันก็ยิงเลเซอร์ผ่านไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็เลย เสนอทางกรุงเทพมหานครว่าที่กทมซึ่งอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมีประมาณเกือบสองไร่เนี่ยน่าจะสร้างอะไรก็ได้แต่ผมมานำเสนอว่าเห็นหนุมานเนี่ยเป็นพระเอกนะแถวนี้มียักษ์วัดโพยักษ์วัดแจ้งมีแต่ยักษ์หมดและหนุมานยังไม่มีเลยน่าจะมีหนุมาน นะในตอนกลางวันหนุมานตัวนี้ก็จะพ่นน้ำลงในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับกลางคืนหนุมานตัวนี้ก็จะพ่นละอองน้ำแล้วก็ยิงเลเซอร์ผ่านให้หนุมานตัวนี้หาวเป็นดาวเป็นเดือนให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นหนุมานมีอิทธิฤทธิ์มากอยากจะให้มันทำอะไรมันทำได้หมดจะพ่นลมเป่าลมพ่นไฟหนุมานตัวนี้ทำได้หมดนะครับ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ได้เสนอให้ผมทำมันก็ไม่มีประวัติศาสตร์ว่ามันเกิดทำเพื่ออะไรแต่ถ้ากรุงเทพมหานครทำเขายังทำเพื่อว่าคนที่มาถ่ายรูปเหมือนกับคนที่ไปสิงคโปร์เนี่ยผมเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบต้องไปถ่ายกับเมอร์ไลออนตัวนี้เหมือนกันคนที่มาเที่ยวตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปกับตรงนี้แล้วข้างล่างก็จะเขียนอธิบายว่ารูปนี้มันเกิดมาจากอะไร
ตอนนี้ก็เริ่มต้นที่ประมาณ สามร้อย บาทจนถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ อันนี้คือราคาที่เราปล่อยกับ ลูกค้าโดยตรง แต่ว่า ราคาที่เขาเช่าช่วงก่อนที่เราจะเข้ามานะฮะ ตารางเมตรหนึ่งตกประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพัน ก็มีนะฮะ แต่ว่ากลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มที่เคยเช่าช่วงจาก จากบุคคลอื่นที่เป็น เป็นลูกค้าโดยตรงขององค์การตลาด นะฮะ จะได้ประโยชน์นะฮะ นั่นคือผู้ค้าแท้จริงนะฮะ แต่ว่าคนที่เสียผลประโยชน์ก็คือว่าคนที่เช่าไว้เยอะจากองค์การตลาด แล้วก็ไป ไปปล่อยเช่าช่วงเนี้ยนะฮะ ก็จะ ก็จะถูกตัดพื้นที่ลงนะเหลือให้น้อยนะฮะ แล้วก็ไปปล่อยโดยตรงกับคนเช่า คนนี้ก็จะได้ประโยชน์ พื้นที่เราไม่พอให้เช่าครับ ส่วนมากจะ จะพื้นที่เราจะ จำกัดนะฮะ เพราะเราจะเอาพื้นที่จาก มาเป็นพื้นที่ส่วนกลางให้เยอะ เช่นถนนอะไรต่างๆ ให้มี มีให้มากขึ้นนะครับ แต่ส่วนของตลาดปากคลอง อ่า นั่นคือปากคลอง ส่วนของยอดพิมานก็อยู่ประมาณ เอ่อ ห้าร้อย จนถึงประมาณ สองพัน แล้วแต่โซน
ห้าร้อยถึงสองพันใช่ไหม
ครับ อันนี้คือ คือตลาดในส่วนที่ ที่เป็นพวกผักผลไม้ดอกไม้นะฮะ ไม่ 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 ไม่รวมถึงโครงการยอดพิมานริเวอร์วอล์กนะครับ
แล้วยอด ยอดพิมานไอ้นั่นแหละโครงการยอดพิมานริเวอร์วอล์กเนี่ยค่ะคาดว่าเราจะ
ก็จะมี
ราคา เริ่มต้นที่เท่าไหร่
พัน พันขึ้นครับ นะฮะ อย่างต่ำก็พันหนึ่ง
River Walk จะเป็นจะมีเหมือนเป็นร้านค้าประมาณประมาณกี่ร้านหรือว่ายังไง
เอ่อ
มีอยู่ประมาณสักสี่สิบล้านค้า
ประมาณสี่สิบ ล้านนะฮะ ประมาณ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
เดิมทีกลุ่มของเราเนี่ยก็ พัฒนาที่สถานี ผู้โดยสารกรุงเทพหมอชิตสองมาก่อนนะครับก่อนที่จะมายื่นโปรไฟล์ให้กับองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้จะให้พัฒนาตลาดปากคลองตลาดมาก่อนนะครับ หลังจากเราได้เป็นผู้ได้รับเป็นผู้พิจารณาในการพัฒนาตลาดปากคลองตลาดขององค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยนะฮะ หลังจากที่เรามา survey เสร็จเราก็จะรู้ว่าตรงนี้มีอีกหนึ่งตลาด ซึ่งอาจจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญของตลาดปากคลองตลาด เราก็พยายามจะติดต่อประสานกับทางตลาดยอดวิมานนะฮะในการที่จะเข้ามาร่วมในการพัฒนาตลาดดอกไม้และตลาดดอกไม้ของไทยนะครับ บังเอิญเรายื่นโปรไฟล์ไปให้กับเจ้าของตลาดคนเดิมคือหม่อมราชวงศ์สุนิดากิติยากรเนี่ยท่านก็ได้พิจารณาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทเดียวที่ ยื่นโปรไฟล์มาแล้วยังอนุรักษ์รักษาตลาดความเป็นเอกลักษณ์ ในด้านดอกไม้ผักและผลไม้เก็บไว้ เพราะนั้นท่านก็เลยพิจารณาให้เราให้ตลาดนี้เรามาด้วย เพราะนั้นเป็นการ รวมกันระหว่างสองตลาดนี้เลยครับ เนื่องจากว่าผู้ค้าที่อยู่ที่อยู่ที่นี่แล้วเนี่ยอยู่มานาน ห้าสิบ กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นการจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันค่อนเป็นสิ่งที่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ใช้เวลานานมากในการที่จะขยับขยายคนหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ สิ่งที่เราคาดหวังคือเราจะต้องรักษาความเป็นเอกลักษณ์ตลาดดอกไม้เก็บไว้ให้ได้นะครับ เพราะว่าความเป็นตลาดดอกไม้เนี่ยใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกนะฮะในด้านในที่เป็นตลาดดอกไม้ครับ จุดเด่นก็คือสถานที่รอบๆของการนี้เป็นที่เก่าแก่นะครับ เป็น อยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์ชั้นนอกนะครับ แล้วก็สิ่งรอบๆข้างตลาดดอกไม้ก็มีพระราชวัง มีวัดพระแก้ว มีวัดโพนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามของตลาดก็ยังมีแลนด์มาร์คที่สำคัญสำคัญ เช่น สะพานพุทธ โบสถ์ซันตาครูซ วัดกัลยาณมิตร และก็วัดอรุณนะฮะ สิ่งที่เห็นได้ง่าย เราใช้งบลงทุนในการพัฒนาสองตลาดเนี่ยใช้งบลงทุนไปประมาณประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งไม่รวม พื้นที่ ที่ดินที่ซื้อมาด้วยครับ กลุ่มเป้าหมายของเดิมเนี่ย ตลาดเนี่ยพื้นที่ที่ขายให้กับผู้ค้าผักผลไม้และดอกไม้เนี่ยเต็มอยู่แล้วนะครับ ไม่พอด้วยซ้ำไป เพราะนั้นสิ่งที่เราเห็นออกไปหน้าด้านนอกตลาดคือพื้นที่เราไม่พอ เพราะนั้นผู้ค้าก็ไปค้าขายอยู่บนถนนจักรเพชรนะครับ แล้วก็คิดว่าตรงนี้จะเป็นเป็นฮับอีกส่วนหนึ่งนะฮะในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ย รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัย ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของฝั่งพระนครเนี่ยจะเสร็จและเปิดใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นฮับต่อระหว่างเรือด่วนกับ รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตหลังปี สองห้าห้าแปด ไปแล้วเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะสะดวกทั้งรถยนต์ทั้งเรือทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน เพราะนั้นเป็นโอกาสดีครับ การแข่งขันในย่านนี้ในย่านนี้ที่เป็นตลาดที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นตลาดเอกลักษณ์เนี่ยมีที่เดียวอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะนั้นเราไม่ได้แข่งขันอะไรกับใคร เพียงแต่เรารักษาความเป็นเอกลักษณ์ และให้เพิ่มความสะดวกความสะอาดความ สะดวกสบายในการที่จะผู้ค้าและนักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมได้ครับ ก็คงจะต้องขอบคุณ สื่อมวลชนนะฮะที่ที่ ที่พยายามนำเสนอโครงการในนี้ออกไป เพราะว่ากลุ่มผู้ค้าก็ดี กลุ่มผู้ค้าดอกไม้ ผักผลไม้ก็ดีเนี่ย ให้กำลังใจในการพัฒนาตรงนี้เพื่อให้สูงเป้าหมายสูงสุดก็คือความเป็นตลาดดอกไม้แห่งเอเชียให้ได้ครับ
ครับท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการค้าปลีกค้าส่งตลาดดอกไม้ที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดของเมืองไทยครับนั่นก็คือโครงการยอดพิมานริเวอร์วอล์คครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับสำหรับช่วงหน้าครับไปพบกับช่วงเยี่ยมชมโครงการครับส่วนจะเป็นโครงการไหนนั้นพักชมโฆษณาสักครู่ครับ